โอ้ย พี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าต้องเรียงมั้ยหรืออย่างนี้สวยป่ะ
มันก็เยอะเหมือนกันนะ
นี่อย่างเงี้ยสวยนะพี่
สุดยอดท่านผู้ชมโหเป็นร้อยๆตัวเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JuJu On Tour ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อัมพวาครับ ตอนนี้เราก็ จะมาลงเรือไต่ยะครับ หรือพี่ยะเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับอ้าวพี่ไปไหนมาพี่บดีไปไหนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปไหนมาเนี่ย
นัดลูกค้าไว้พี่
อ๋อนัดลูกค้าไว้เหรออ้าวบัง ทำอะไร
บังบังบัง
อ๋อนัดลูกค้าไว้เหรอพี่
โ
โอ้ย ดัดแปลงเรือใหม่เลยพี่โอ้โหมีที่นั่งพร้อมเรียบร้อยเครื่อง
นั่งสบายพี่
นั่งสบายแล้วนะ
ครับผม
นะ เป็นไง
ร่มมีที่เสียบปักปักร่มได้
โอ้โหวันนี้จะพาผมไปไหน
เห็นว่า ปากอ่าวอ่ะ
ปากอ่าว
ปากอ่าวปากอ่าว
ใช่ไหม
ครับผมปากอ่าว
ไปดูอะไรโลมา
จะไป ไปหาปลาหน่อยปลาอะไรนะ
ปลายุทธ ไปหาปลายุทธเหรอ
เห็นฝนมันตกอยู่ว่าเห็ดโคนขึ้นเขาว่าเห็ดโคนขึ้น
อ๋อเราจะไปเก็บเห็ดกัน
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตอนนี้ถ้ามาคนมาตกกุ้งตกได้อยู่ไหมเนี่ยน้ำเห็นน้ำมันแดงๆเนี่ย
น้ำเนี่ยเรียกว่าน้ำน้ำมันขุ่นธรรมชาติไม่ถึงกับแดงถ้าแดงเนี่ยต้องเป็นสีแบบสีแดงดีลูกลังเลยอ่ะ
อ๋อนี่แค่น้ำขุ่นๆนะ
ใช่แค่ขุ่นธรรมชาติ
โอเคถ้าใครสนใจตกตกกุ้งก็เหมือนเดิมครับติดต่อพี่ยะได้เลย
ถ้าลูกค้าเรือโทรมาคุยกัน
ได้เลย ค่าตัวเด็กอ่ะ
ค่าตัวเด็กเนี่ยสำคัญ
ค่าเรือโทรมาคุย
แต่ค่าตัวเด็กนี่ของใครของมันนะ
เดี๋ยวผู้ชมเราดูตลาดน้ำ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดน้ำ ตรงนี้เราเข้ามาที่ตลาดน้ำแล้วครับท่านผู้ชม
ตลาดน้ำอัมพวา
อ่าตอนนี้เงียบเหงาซบเซาเลยดิพี่ใช่ป่ะ เฮ้ยซื้อของกินเลยป่ะ
มันจะมียุ้ยมันจะมีเรืออยู่ลำไข่กุ้งย่างหมึกย่างใต้สะพาน
ใช่ใช่
อ่ะ
เจ้านี้อร่อย
เจ้านี้อร่อยใช่ป่ะอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้เดี๋ยวชี้ดูด้วย
สุนทรีคุณเผานะอ๋อเจ้าเนี้ยนะ ร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกะลาก๋วยเตี๋ยวกะลา
เออ
ไหนเรือเรือจอดตรงไหนนะ
รถจอดไหนนะ นี่เหรอ
เรือจอดตรงไหนนะ เขาขายอะไรนะ
ปลาเผา
ปลาเผากุ้งเผาอะอ๋อ
อาทิตย์นี้เริ่มขายแล้วเนี่ยเนี่ยวะ
เนี่ยนะ
เรือจอดใต้สะพานเลย
ไหนเลยจอดไหน
เรือจอดตรงไหนนะ
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่นี่ <laughs>
นี่นะ นี่นะ
เรือลาก
เนี่ยท่านผู้ชม นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลาน เป็นลานหอย
ยักษ์ไปนี้
นะครับ เป็นลานหอยท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาไว้คลิปต่อต่อไปแล้วผมมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาเก็บหอย นะครับ หอยตลับเนี่ยเขากำลังขุดหอยตลับกันอยู่นะครับ คนเพียบเลยท่านผู้ชมดู แม่งคนเพียบเลย นะครับ โอ้โหอย่างงานวัดอ๋อนี่เขาเรือขึ้นไปจอดอยู่เขารอน้ำขึ้นเลยดีกว่า ดูดิ เพียบเลย เดี๋ยวเราต้องมาขุดมั่งนะผู้ชม เดี๋ยวเรามาขุดมั่งหอยขุดเอ้ยขุดแห้วไม่เอาดิ
ห้าสิบโลตลาดสั่งไว้แล้ว
ตลาดสั่งไปห้าสิบโลกินเลยไหมกินเลย
เฮ้ยตะกั่วหนักกว่านี้อีกนิดสวยพี่
เอากี่กรัมเอากี่กรัม
มี ฮะ
เอาเอา
เอากี่เอากี่กรัมผมมี
ใหญ่
มีใหญ่
สิบห้ากรัม
โอ้โหใหญ่ปะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินทุกไม้เลยเว้ยเฮ้ย
ขอขอตะกั่ว
เชี่ย
เอา
อุ้ยทีละสองตัว
ยุ้ยเอา ไหนยุ้ยใช้ตะกั่วกี่กรัมอยู่
เล็กของพี่จุ๊อะแต่
จะเอา
ทีละสองตัว
ถ้าตะกั่วใหญ่
ไม่เอาเท่าของพี่จู้ป่ะเท่าของพี่จู้เนี่ยสิบกรัม
เอาใหญ่กว่านิด
สิบห้ากรัม
กว่า
อืม
เฮ้ยแม่งกินทีสองตัวเลยเว้ย
ผมว่าใหญ่
ได้ไหม
โอ้ยสวยเลยพี่ยักษ์เนี่ยแจ๋ว
ไหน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 มาเปลี่ยนมั้งนี่
เศษ
เอาจะไปเลยหรือว่าเอาตรงนี้เงาเงาก่อน
มันมันก็กินอยู่ตลอดแนว
มันกินอยู่ตลอดแนวแหละพี่แต่ว่าเราก็ดูก่อนเลย
เดี๋ยวเพื่อตรงลองเงาเงาตรงนี้เข้าไปนะหรือว่าไง จะไป
พี่จะต้องสำรวจผมมาเป็นแฟนมาเป็นหนูทดลองให้พี่
ไม่หรือจะไปได้หรือจะไป
ไปแดกเลยนี่ปลาทรายล้วนๆเลยเนี่ย อุ้ย
ไม่ร้อนเลยเหรอลมเริ่มไม่ต้องการเลยเหรอ
ไม่แล้วพี่ตอนนี้ชั่วโมงเนี่ย พี่จะกลางเหรอกลางก็กลางดิ
อ้าว อ้าวผมไม่ร้อนผมนั่ง
ปลาแดกขนาดนี้ไม่ห่วงแล้วปลาไม่ไม่ห่วงแล้วร้อนอ่ะ
นั่งตก ไปนั่งตกกุ้งผมก็ไม่ได้กลาง มามา
แดกตึ๊บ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  อือหือ ดูดิแม่ง กินดีชิบหาย ดีจัดจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยโคตร
อือหือ ท่านผู้ชมกินดีมากนะครับกินดีจัดๆเลยบอกเลย
ลงไปเป็นโดนนะ
นะครับ
แดงสองเม็ดแล้ว
ลงไปนี่แบบ โดนอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
แดงสองเม็ด
คันอ่อนไปหน่อย ไม่มี
ไม่ขาดตัวเป็นไหมวะ
มี
มี
โอ้ยโหแดก
พี่
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยสองตัวดูดิ
พี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยว่าจวดใหญ่
อุ้ย จุดใหญ่โอ้โห
โอ้ย โอ้ย ใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชม ใหญ่ใหญ่เอาลงไว้ไกลๆกลางเลย
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ผลจะมาเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยนี่ท่านผู้ชมใหญ่
โอ้ย
ไปนั่งตกเมื่อกี้อยู่โถเล็กๆไต่พาเข้าไปไม่รู้เรื่องเลย
ผมบอกแล้วว่าตรงนี้ตรงนี้พี่ก็ไม่เชื่อพี่ก็ไม่มา
ดีนะใช้ใช้เสียงส่วนมากโหวต โหวตโหวตว่าจะมานี่
ผมก็บอกแล้วว่าผมดูรูปไปแล้วว่าตรงนี้ตรงนี้
อ่ะเป็ดพี่ อ่าไหนบอกใช้ไหนบอกใช้ไม้ ไหนบอกใช้ไม้อ่ะ เนี่ยเป็ดออกแล้วพี่ ไปไหม เฮ้ย เฮ้ย
ใช่แล้วจะต้องผูกเบ็ดใหม่แล้ว
แดกทีสองตัวแดกทีสองตัวนี่ไม่ธรรมดาแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่
เยอะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยพี่เราได้ปลาปลานี่ใหญ่ๆแล้วมีคนยังไม่ได้ใหญ่ๆอย่างนั้น
ผมได้ปรากฏไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยปล่อยเฮ้ยเฉยแดกเฉย
ห้อย ห้อยไว้เฉยมันมีเศษติดที่เหยื่อหน่อยเดียวเศษติดที่เบ็ดหน่อยเดียว
เออ แม่งแดกแบบ โหดูเชี่ย
ห้อยไว้เฉย
ลงไปกินนะ
โอ้ยลงจริงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยใหญ่ด้วยเฮ้ย
ติดติดต่อไปแล้ว
เฮ้ยใหญ่ใหญ่หลุดนี่ไงโอ้ยปลา
สวิงแล้ว
<laughs> จวดใหญ่
จวดใหญ่โอ้ยแม่งมันชิบหาย
สวยมันสวย ผูกเบ็ดไม่โอ้โห
โอ้ยเชี่ยมันจริงว่ะ
โอ้กินลึก
เย็นทีเบ็ดสองตัวเลยพี่ต่อ
อืมกินแต่สองตัวเลย
เอาไม้แกว่งวะ เหี้ยคันอ่อนว่ะ เสียดายคันนู้นแม่งกิฟหลุดไปแล้ว ดูดิอย่าดูคันดิ ลงยันโคน ได้แต่เห็ดโคนใหญ่ๆว่ะเบื่อ
เฮ้ย
ไอ้ปลาเกมเราก็เป็นคนได้แต่ไอ้ปลานอกเกมมันได้เยอะกันจัง
ไอ้ปลาในไอ้ปลาจูปลาจูเรานี่ปลาในเกม
โอ้ย
ที่ปล่อยห้อย
นี่ถ้าผมได้ประจวดอย่างนี้นะผมปล่อยแล้ว จริง
ฮะ
ผมได้
ตัวขนาดนี้นะบอย
จริงถ้าผมได้อย่างเงี้ย
เมื่อกี้
โอ้
เมื่อกี้ปล่อยปล่อยห้อยเฉยเป็นเส้นเยอะติดเลยแดงแดงเลย
แดกกระเด้งเลย
เรียกมันแดกผิวน้ำด้วยอ่ะ
รู้เรื่อง
มองเริ่มรู้แล้ว
นะ
มองเริ่มรู้แล้ว
อืมมันเป็นร่องเนี่ย
เป็นร่องนะ
ข้างใน
ตี
ยังร้อนร้อน
ตีไปไกลๆก็กินนะ
แต่มันมันมันแรงน้ำมันแรงพี่
ข้างในนะนั่ง ข้างในต้องรอน้ำนะตอนน้ำน้ำทีแรกนะใช่ปะ
ที่มันกินแล้วมันอมเลยนะบางทีอ่ะเหมือนไม่มีอะไรนะแต่แม่งอม
มันมันแรงน้ำมันแรงไงมันต้องรีบคว้าไงพี่
อืม
ไม่ข้างในเหมือนน้ำทีมาทีแรกนะน้ำเยอะอยู่นะข้างในพอน้ำแห้งเป็นร้อนร้อน
มันจากที่อื่นมันก็มารวมที่นี่ไง เพราะนี่มันร่องลึกไงพี่
เสาต้นนั้นแน่นอน
รู้ยังรู้ยังนี่รู้นะ
เสาต้นนั้นชัวร์เหมือนเลย
ฮะเย้โอ้ยแม่งโอ้ยจิตตัวไม่น่า
เสาต้นนั้นเสาต้นนั้นชัวร์เลยธงมันม้วน
ฮะ
คืออะไรวะธงมันม้วนอยู่ข้างบนไง
นั่นไงใช่ไง
ธงสีแดงมันม้วนอยู่ข้างบนเป็นดิ เป็นรูป ธงมันม้วนอยู่ข้างบน ธงมันไม่ได้ปิวตัวไหว
นี่รู้นะนี่รู้นะ
แต่ตอนเนี้ยเปียกแน่
เรามีร่มมา เดี๋ยวแม่งผ่านเลยนะ
นี่ได้ตะกั่วพิยะแล้วเนี่ย สิบห้ากรัมสวยเลย
ก็นี่ไงตะกั่วยาก
อืม
นี่ผมใส่เบ็ดตัวเดียวเลยนะ ลูกค้าอีกตัวไม่ได้พูดเลย
ผูกไม่ทันนะ หรือมันตื่นเต้นที่ว่าเจอหมายดีแล้ว
เดี๋ยวตกให้เบื่อกันแล้วค่อยนั่งผูกเบ็ด
ตื่นเนาะ
เดี๋ยวรอเติมยาก่อนไงตกให้เบื่อกันแล้วนั่งผูกเบ็ดแล้วเติมยาหน่อย
อืมยิ้มเลย
ตอนนี้นั่งตกตกก่อน
ดีจัดๆเลยอะ
ตอนนี้ปวดเยี่ยว
เยี่ยวเลย ผมปลดร้อยไหม ผมปลดร้อยผมผ่านมาอะไรกับเจียววะนะ
โอ้ยผมเดี๋ยวก็ยืนเยี่ยวแม่งเลย
เยี่ยวมันเล็ก
เพราะว่าไม่มีไม่มีใครสังเกตหรอกโอ้ยตัวนี้
โอ้ย
โอ้ยได้แต่ตัวใหญ่ๆไว้เหี้ยเบื่อว่ะ
โอ้ยสวยเว้ย ไหล
ตัวเล็กไม่ค่อยได้เลย
เอ้ยอย่างเงี้ยเอาคันหลิวมาตกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่น้ำแรง
ไม่ได้ปลาน้ำแรง
วัดลอยวัดลอยเลยไม่ต้องม้วนลอกอ่ะ
<laughs> เบื่อได้ตัวใหญ่ๆลงทุนสาขับไปซื้อหนอนแดง
เออพี่
พวกสั่งห้าสิบโล
ฮะ
พวกสั่งปลามาห้าสิบโลต้องทำให้หน่อย
โอ้โห <laughs> แดกดีชิบหายแดกดีครับท่านผู้ชมนะกินดีมากเลยครับปลาตาย นะนี่เราตกอยู่
ไม่ต้องไปตกตามวัง
ตอนนี้เราตกอยู่ในทะเลครับอยู่กับไต่ยะนะครับพี่นะครับทุกคน ถ้าใครจะมาตกนะรีบเลยนะหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปต้องรีบเลยนะครับเพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอน
โอ้ยเฮียแม่งแดงแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห วัดไม้ต่อไม้เลยคุณจะลึก คุณจะลึกกับวัดไม้ต่อไม้เลย
ไม่ไม่ว่าวเลย
ไม่มีเป้าเลย
เป็นธรรมดา
ยอดเลย
นี่ขนาดไม่ได้ลังโฟมหมานมานะ
หลังหมาเจอหลังหมาด้วยอ่ะ
อืม
โอ้โห มีสิบห้าโลเหมือนตอนนู้นน่ะ
หมด เนี่ย ไปดูดิไกลๆกินไหมดูได้ตาตกถึงนู้นกินไหม
นี่ให้โครงการทะเลเนี่ย
โอ้วัดกันมันเลยพี่โนลอง อืม
โรยลงไป
มันแบบ
ได้กระเด้งเลยอ่ะ
แดกแดกจริงแดกกระเด้งเลยอ่ะแบบโหแดกแบบไม่เคยตกเห็ดโคนในทะเลที่มันเยอะขนาดนี้อ่ะพูดได้คำเดียวอ่ะ
อืม
เที่ยวหน้าเราซื้อคาดคาดที่มันเป็นเหล็กๆมาเลยว่ะนะ
อืม
อุ้ย
โอ้ตัวนี้
หรือเจ้าเห็ดโคน
ที่ไก่กินดีหายไม้ต่อไม้ไม่มีว่าวเลยเนี่ย มามามาไม่มา ดูดิดูดิดูคาดกันครึ่งตะกร้าเห็นไหมนะ เวลาตะกร้าเหลืองอะครึ่งตะกร้า
ไม่ถึงขาดหน่อย
เห็นไหม
ถ้ามาเช้าก็ได้ แต่เรามานี่ก็กว่าจะเจอ
สิบโลตกคนละสามโล
งู คนละสามโลเองนี่สิบโล
คนละสามโลประมาณคนละเก้าสิบร้อยตัว
คนละร้อยตัว
นี่ผมร้อยแปดสิบกว่าแล้วนะ
ไซส์นี้เนี่ย จ้า
ซึ่งมันก็ได้ตัวนี้น่าเป็นตัวที่แปดสิบหก
แต่เรา ไม่ค่อยจะโม้เลยพอเจอหลุมมันไม่ค่อยจะโม้เลย
ผมอะผมเล็งไว้แล้วหลุมเนี้ยผมว่าจะเข้ามาตั้งนานแล้วพี่ก็จะเอาตรงนู้นตรงนี้กันอยู่ตรงปากปูปากคลองอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าโทษอย่าเหมารวมดิอย่าเหมา
ก็อยากจะลงปากคลองลงปากคูอะไรกันอย่างเงี้ย
ดู กกกกมาก็แดกกกมาก็แดกอะไรอย่างเงี้ยปลาแม่งเยอะปลาแม่งเยอะจริงนะผู้ชม นะครับ
ไม่ต้องวัดเลยยกคันขึ้นก็ปึ๊บเลย
นะ ยกคันขึ้นติดเลย ตัวเบ็ดนี่สำคัญเลยนะฮะตัวเบ็ดนี่กำลังดีนี่มันจบเลย
ตัวเบ็ดนี่อยู่ที่ตัวเบ็ดเลย
ไม่อยู่แสดงว่าอยู่ตรงห้องนี้แล้ว
ต้องอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยอ้าวโอ้โหหลุดว่ะไม่งั้นได้ถ่ายพร้อมกันเลย
อ่าเดี๋ยวเรา
นะ เอาได้แล้ว เฮ้ยยี่หลุดอีกโอ้โห
โอ้ยคนไม่แรงนะเขาเลยเฉยๆกัน
นี่มันสว่างในข้างหลังแล้วไอ้ตรงเนี้ย
แป๊บเดียว ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง
เฮ้ยได้แล้วเยอะได้แล้ว โอ้โห
ดูสมกับการรอคอยภาพของปลาตัวนี้
โอ้
เนี่ย
เฮ้ยตัวไม่ตัวสวยด้วย
ต้องถ่ายหนังให้ให้มันเห็นสองคนพร้อมกัน
เนี่ยเนี่ยเห็นมุมนี้เห็นสองคนเลยแต่มือยุ้ยต้องยื่นปลามาเพราะมือพี่มือมือพี่จุ๊บไปบังปลาอยู่
เออ เนี่ย
มือพี่จุ๊บถอยไป
เนี่ย
เออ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 อย่างเงี้ยได้ได้อยู่นั่น
เนี่ย
สองสาม อ้าวเหี้ยเป็นวีโอเดี๋ยวแป๊บนึง
เปลี่ยนน้อยลูดซ้ายไปขวา
หนึ่งสองสาม โอเค
ถ่ายเนี่ย นี่ถ่ายท่านอนให้หน่อยท่านอน
หนึ่งสองสาม
ผมเอาผมเอาท่านอน
เอา ได้อยู่
เอาท่านอน
เฮ้ยตัวพี่จุอ้วนตับเลยว่ะ
โอ้ยสวยเลยตัวใหญ่ด้วย
เออ ไข่พี่
ฮะ
ไข่
เออ
อืม
ถ่ายปล่อยไปดิ โอ้ ปล่อยนะครับท่านผู้ชมปล่อย
เสียงนักลูก
ปล่อย
ลูก
ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับโอ้โหถ่ายยากแล้วฝนตกแล้ว
หยุดแล้ว
ผมโทรไปคุยกับไอ้นี่แล้ว เทพพายุใช่ป่ะเทพพายุ เอ้าเรือเป๋เยอะเยอะเลยดีว่า ไอ้เหี้ยมองหาหลักหลักมันไปไหนแล้ววะ ดูได้มีไหม แม่งเอ้ย
เทพอายุ
เตพายุนี่
ปลาทูเลย ไม่เวลาแล้ว
นี่อย่างเงี้ยไม่ยอมถ่ายรูป
เอ้ยเอาปลาเจอ
ปะเตอ
ปล่อยเชือกหน่อยไหม
เฮ้ยนี่เนี่ยถ่ายรูปได้คู่
ได้ได้ของของของ
รูปคู่รูปคู่
ของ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 ยุ้ยมันก็มีแล้วมันมันมีปลาทูแล้ว
รูปคู่ไงพี่
ของยุ้ยมันมีมีรูปปลาทูไปแล้วรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม ได้อยู่
ปลาทูครับท่านผู้ชม กินดีมากนะครับไม่เคยตกปลาทรายที่ในทะเลนะไม่เคยตกที่มันเยอะขนาดนี้เลยท่านผู้ชม มันเยอะมาก เคยไปตกแถวชลบุรีแถวชะอำ
เอาเฮียวางไว้กินเฉย
แถว
นี่ก็วางวางไว้หยิบกล้องถ่ายรูปกินเฉย
เยอะ เนี่ยโอ้โหดูแม่งสามคันติดแต่ท่านผู้ชมดู
วางไว้หยิบกล้องถ่ายรูปกินเฉย
เยอะเยอะมากๆจริงท่านผู้ชมณตอนที่วันวันที่ผมมาถ่ายนะ
อันนี้หมายนี้พ่อผมซื้อไว้ตรงนี้
นะหมายหมายปลาเลี้ยงไว้
พ่อผมซื้อไว้ตรงตรงนี้
อืม เยอะจริงๆนะผู้ชมบอกบอกตรงเลยว่าไม่เคยตกปลาทรายทั้งชีวิตไม่เคยตก ที่มันแบบในทะเลนะในทะเลนะในทะเลนะในธรรมชาติอะที่มันเยอะขนาดเนี้ยเยอะจริง
ในทะเลในธรรมชาติ ต้อง
นะครับ
ปลามันเข้าครับ
เยอะจริงแม่งแม่งกินแบบยิ่งกว่ายิ่งกว่าหวังมันคือมันกินแบบแม่งกินแบบไม่ไม่ระแวงไม่อะไรอะแม่งแบบอย่างที่ยูว่าแม่งต้องรีบฟ้าน้ำแรง
อืมอืมขวางเลยเฉย
ต้องรีบฟ้าไว้น้ำมันแรงเมื่อกี้แดกแบบ
<laughs> ตอนแรกตัวขนาดนี้ เอานะครับ ทอดอร่อย ตอนนี้ทิ้งครับ
เรามีสิทธิ์เลือก
เอาเอาดิเอาไว้ใส่กรอบเอ้ยมันทอดกรอบๆดีเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวครับท่านผู้ชมและแล้วก็หมดเวลาเรานะครับตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะครับน้ำขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับตอนนี้เรามองไปไม่เห็นพื้นดินแล้วไม่เหมือนตอนที่แรกที่เราตกนะครับเห็นพื้นดินนะครับตอนนี้ไม่เห็นละแล้วก็เป็นที่น่าพอใจครับท่านผู้ชมโหปลาแดกกระเด้งเลยแดกดีมากเลยดูนะครับแดกจนแบบดูไตดูสภาพไตแล้วกันโอ้แดกกระเด้งเลยท่านผู้
<laughs> เอาเลย
เด็กกระเด้งเลยน่าเชื่อ
ชมดู นะครับนี่นี่ดูกล่องโฟมท่านผู้ชมนี่กล่องโฟมนี่นะครับเกือบเต็มลังโฟมท่านผู้ชมนี่นะครับโหเยอะเยอะจริงๆนะครับโอ้โหไต่พามาโดนแบบเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับนี่เยอะเยอะจริงๆท่านผู้ชมนี่เยอะเยอะแบบเยอะเยอะมากเลย
นับตัวมันเป็นร้อยตัว
โอ้โหเยอะนะพี่นะตกเราตกสามคนนะนะ
เป็นร้อยร้อยกว่าตัว
ไม่ช่วงช่วงนี้มันตัวตัวมันเล็กไปหน่อย
แม่งโคตรเยอะเลย อืม
มีช่วงช่วงหน้าตัวใหญ่
โอ้โห นะแม่งมีมีหลายชนิดมีหลายขนาดมากเลยนะครับโอ้โหตอนบ่ายเราขยับมาเราขยับมาหมายนอกนะพี่นะดักนอกด้านนอกนะโอ้โหกินกระเด้งเลย
หมายนอกกินดี
อืมถ้ามาเช้าเรารู้ตั้งแต่ทีแรกนะโอ้โหขยับมานี่นะ
ออกมาแต่ครั้งแรก
อือหือป่านนี้เต็มถังไปแล้วท่านผู้ชม
ต้องไล่ต้องไล่หามาเรื่อยๆ
นะไล่หามาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อสายเลยนะครับ
ได้ได้แล้ว
ผมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นหนูทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเออเราสามารถที่จะมาทำกิจกรรมอะไรกับไต่ได้นะครับ
ทดลอง
ติดต่อไต่ยะวุ่นวายได้เลยครับ
<laughs> ไต่ยะไต่ยะวุ่นวาย
ไต่ยะ ไต่ยะวุ่นวาย
ไต่ยะวุ่นวาย
ไต่ยะวุ่นวายครับ
ติดต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชม
วุ่นวายจิบหายเลย
นี่นะครับ
มาแต่เช้าเนี่ย
เยอะจริงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเทเป็นกองกองตอนที่เราไปขึ้นฝั่งแล้วดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเราค่อยปิดรายการอีกทีนึงตอนขึ้นฝั่งครับท่านผู้ชมอันนี้ให้ดูไว้ก่อนโอ้โหปลาทรายแม่งอย่างเยอะอ่ะโอ้โหวัดสมันมันมากเลยแล้วก็สนุกเลยครับทีนี้โอเคครับท่านผู้ชมนี่นะครับโหเทเสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายอยู่นี่เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหได้นี่ไม่ใช่น้อยนะนี่เป็นร้อยนะเนี่ย
กว่าจะเจอ
เนี่ย โอ้โห
กว่าจะเจอตกจริงๆก็ประมาณสามสี่ชั่วโมง
ทิ้ง
อืม
ทิ้งทิ้ง
สามชั่วโมงนะมั้ง
อืม
ไปทิ้ง
บ่ายสามบ่ายสามบ่ายบ่ายสี่โมงขยับ
กว่า กว่าเราจะเจอ
ก็ประมาณสี่ สี่โมง
สี่โมง
พี่ทิ้ง
เออสี่ชั่วโมงอ่ะ นะครับท่านผู้ชมโหแม่ง
พี่ทิ้ง
แม่งเยอะเยอะจริงๆครับ แบบว่าไปเจอไปเจอตรงนั้นนะนะ
เจอหลุมเจอหลุม
เจอหลุมตรงนั้นอ่ะโหเยอะเจอร่องมันโหเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมนี่นะครับ
เจอร่องมัน เป็นวันแรกที่เราออกนะ
เออ
หมายแรกหมายแรก
หมาย
นะ
ครั้งแรก
แรกหมายแรก
หมายครั้งแรกนะ
ทริปแรกทริปแรกทริปแรก
ทริปแรกด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ยะนะครับที่อุตส่าห์ นะครับพาเราไปโดนมานะครับโอ้โหต้องยกเครดิตให้แกเลย
ทริปแรกทริปแรก
นะครับ ก็ยังไงถ้าใครอยากจะ ตกปลานะครับอย่างนี้นะครับให้รีบเลยนะครับหลังจากผมปล่อยคลิปไปก็น่าจะไม่เกินสองวันที่ผมตกได้นะครับก็ยังไงก็โทรมาหาพี่ยะก่อนแล้วกัน นะครับว่าเขา สามารถพาไปตกได้ไหมเพราะว่าปัจจัยที่
เบอร์โทรตรงไหนเบอร์โทรตรงไหนตรงนี้
ปัจจัยปัจจัยมันคือมีลมนะครับแล้วก็น้ำนะครับว่าน้ำมันขึ้นอยู่หรือว่าน้ำมันลงอยู่นะครับวันที่คุณไปอ่ะ นะครับ เขาก็ต้อง save เอ่อตัวของนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็คนที่มาตกปลาด้วยนะครับเพราะว่า
ถ้าลมแรงๆก็ออกไม่ได้
ใช่ถ้าลมแรงๆเราก็ออกไม่ได้ไงแล้วก็แล้วก็ถ้าน้ำเยอะก็
ลมแรง เสี่ยงเสี่ยง
ออกไม่ได้อีกเพราะปลามันจะขึ้นตื้น
ปลามันกระจายมันขึ้นขึ้นหาดขึ้นดอนไป
ปลามันกระจายนะ ใช่เราต้องตกตอนช่วงน้ำลงนะครับ
ให้มีน้ำลงปลามันลงเป็นร่องน้ำ
ถ้าถ้าตกปลาเบื่อก็อยากจะเก็บหอยก็ได้เลย
เออนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ผมพาท่านผู้ชมไปเก็บหอยอีกดีกว่านะครับตรงนั้นนะน่าลองนะพี่นะ
หอยกระปุก
หอยกระปุกหอยกระปุก
ส่วนพี่จะตกปลาก็ตกไปส่วนผมเดี๋ยวปล่อยปล่อยผมขึ้นฝั่งไปเก็บหอยแบบนี้ดีกว่านะเรา
<laughs> แล้วก็อีกวันค่อยมารับ
เออ
อืดพอดีพี่
เรา นะเราแยกหน้าที่การทำงาน
อีกวันก็อืด
โอเคก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับกับไตยะนะครับอัมพวา แกพาไปโดนติดต่อแกได้เลย
ทั้งกุ้งทั้งปลา
ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย